กูเป็นตัวยันให้พวกมึงนั้นดูไม่เรียนจะอะไรเลยนอกจากตัวกูกลัวจะเรียนกูไม่เคยได้เรียนไม่มีการศึกษาอะไรกูจะทำไปกูไม่ฟังใครอย่าเป็นเด่นน้อยใครเจนร้อยกูทำมันนะกูทำออกจากใจนะกูทำไปแล้วมึงไปคุยไล่สับอ่ะกูทำไปแล้วมึงไปคุยไล่สับคุยใครจะมองว่ากูไปคนไม่ดีกูบอกทุกอย่างไปแล้วกูไม่ใช่คนดีจะให้พูดต่อหน้ากูความรักกูไม่มีกูทำทุกอย่างมาเป็นเรื่องปกติ ไม่เคยเรียนจะอะไรเรียนนอกจากตัวกูจะเรียนจะได้อะไรว่าจะเรียนเพื่ออะไรว่าเคยเป็นเด็กกันเลยไม่มีโคงเข้ามามองแต่มาวันนี้มีโคงเข้ามามอง แค่เป็นเด็กกันเล่นที่ไม่มีใครมาชอบแต่ความคิดของกูอย่าจำเป็นรอบกูก็เลยเอาตัวของกูมาลองกูไม่เคยจะยอมกูทำไปกูไม่จำเป็นต้องขอถ้ากูไม่ทำแล้วจึงไม่มียังดีอยู่ที่เมื่อร้องกูทำมันนั่นตัวกูก็เคยท้อ
กูเกิดบนเกาะ
กูทำสิ่งนี้ใครไม่เข้าใจกูจะให้ฟังคนที่ไม่รำจีกูไม่จำเป็นต้องรับให้พวกมึงนั้นดูไม่เรียนจะอะไรเลยนอกจากตัวกูกลัวจะเรียนกูไม่เคยได้เรียนไม่มีการศึกษาอะไรกูจะทำไปกูไม่ฟังใครอย่าเป็นเด่นน้อยใครเจนร้อยกูทำมันนะกูทำออกจากใจนะกูทำไปแล้วมึงไปคุยไล่สับอ่ะกูทำไปแล้วมึงไปคุยไล่สับคุย
เย่ กูเป็นตัวยัน
แล้วมึงคุยแล้วมึงเหี้ยอะไรไอ้สัสกูไม่ได้เลียอะไรยักแม่แล้วมึงมีอะไรกับกูหรือเปล่ากูทำตัวเองไม่ได้ทำเพราะมึงแล้วมึงจะดูถูกเพื่อกูกูคิดว่าเพราะมึงดูผิดกูไม่ได้แดกน้ำชองตอนกูทำเพลงเพราะมึงยังเด็กเอ้แล้วกูทำไปแล้วมึงคุยอะไรไอ้สัสมึงไม่เข้าใจแล้วไปคุยอะไรแล้วกูทำเพลงทำไมผิดตรงไหนอะแล้วมึงทำไม่ได้แล้วไปคุยอะไรเนี่ยก็ที่บอกแล้วมึงพูดอะไรถ้าไม่พูดมึงอยู่ไม่ได้หรอมึงทำแบบนี้กูไม่รู้หรอกูแค่ไม่อยากพูดไอ้สัสแล้วมึงคุยอะไรวะเวลามาบอกนะเว้ย I pass you แกกูจะกันตัวเอง I try my bro กูไม่เคยขอใครและ motherfucker กูไม่อยากจะพูดอะไรเป็นดีๆโอเคและ motherfucker and you know what trying to good and you don't fuck me you don't care
เย่
ผู้บ้าเฮียอะไรวะยักแม่
กูเป็นตัวยันให้พวกมึงนั้นดูไม่เรียนจะอะไรเลยนอกจากตัวกูกลัวจะเรียนกูไม่เคยได้เรียนไม่มีการศึกษาอะไรกูจะทำไปกูไม่ฟังใครอย่าเป็นเด่นน้อยใครเจนร้อยกูทำมันนะกูทำออกจากใจนะกูทำไปแล้วมึงไปคุยไล่สับอ่ะกูทำไปแล้วมึงไปคุยไล่สับคุยฟัด